ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณทุกความรัก ขอบคุณทุกความเมตตานะครับ ขอบคุณคุณป้าอรทัยนะครับ ด้วยความรักความเมตตานะครับ ตอนนี้มีหญ้านะครับ มีหญ้าให้สาวเมย์นะครับ ขอบคุณนะครับ เมย์จ๋า เมย์ ขอบคุณค่ายัง เมย์จ๋า กินเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวพ่อจะไปตรวจสุขภาพแล้วนะเมย์ หมอนัดพ่อ หนูก็อย่าดื้อนะ ให้เมย์ อยู่นี่เด้อ ขอบคุณนะครับ เมย์ยิ้มหวานหน่อยครับ ยิ้มสวยๆนะลูก ยิ้มให้ชื่นใจหน่อย เดี๋ยวพ่อจะไปตรวจสุขภาพแล้ว ได้กำลังใจดีนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ